สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมไฮไลท์นะคะ น่าจะไม่ลืมนะคะ วันนี้จะตั้งไฮไลท์ตอนช่วงเริ่มต้น คิดว่าน่าจะไม่ลืม สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณทุกๆท่าน ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้อะนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย วันนี้ก็เข้ามาสวนอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะ จะมาดูฉีดยาต้นถั่วลิสงค่ะ ใบเขาลายๆ เหมือนมีหนอนมากิน แล้วก็จะให้ฮอร์โมนเขาด้วย เพราะเขาก็เริ่มโตแล้ว แล้วก็ไปทำร่องน้ำเตรียมเอาไว้ด้วยนะคะ ร่องน้ำทางน้ำไหลที่เวลาฝนตกแล้วน้ำจะได้ไหลผ่านไปโดยไม่ต้องแวะเวียนเข้ามาทำให้สวนเราเสียหายนะคะ สวัสดีจ้าขาล้อขอบคุณมากๆนะจ๊ะ สวัสดีสาวภูไทยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ Thank you so much. Welcome to PN เกษตรวัยเกษียณ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ คิมมี่ก็ทักทายสวัสดีสาวภูทรมานะคะ คุณสาวภูทรก็สวัสดีน้องครีมมี่มาค่ะ น้องครีมมี่หรือน้องขาเลาะของเรานะคะ ทำไมเปลี่ยนมาเข้าครัวล่ะขาเลาะ บรรยากาศข้างนอกไม่ดีหรอ <laughs> แต่ที่บ้านพี่เนี่ยก็ครึ้มครึ้มน่ะ สองวันละ เมื่อวานก็ครึ้ม วันนี้ก็ครึ้ม แต่ฝนไม่ตกอ่ะ ตกไม่ลง แต่ท้องฟ้าก็คือน่าตกมากๆ อ๋อ จ้า โอเคจ้า อ๋อ พี่ภาคลพบุรีเองครับ สาวภูทรนั่นนะ พี่ภาคนะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องต่าย สวัสดีจ้าพี่นอม ยกมือไหว้ให้หัวใจมา ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องต่าย สวัสดีจ้า อ๋อ ทางบ้านคิมมี่คือฝนตกบ่อยอะนะ เลยไม่ได้ออกข้างนอก จ้า วันนี้ไม่ได้ติดน้ำมากินในสวนลืม ลืมเอาน้ำมา แต่ยังว่าแหละจะฉีดยาด้วย ก็บอกว่าถ้าฉีดยาแล้วห้ามกินอะไร <laughs> ต้องรักษาสุขภาพไว้ก่อน หิวก็ทนเอา ไม่หรอก พอมาขึ้นไลฟ์แล้วรู้สึกว่า คอจะแห้งๆไง <laughs> แต่ไม่มีน้ำให้จิบ ไม่ได้เอาน้ำมา <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์ทุกๆดวงนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรบ้างอะ เราก็เรียกตามที่เราเข้าใจอะเนาะ ดอกไม้สีรุ้ง นี่ จะเรียกว่าดอกไม้สามสีก็ไม่ใช่เพราะมันมีสี่สี <laughs> แล้วก็หัวใจ หัวใจก็น่าจะเป็นหัวใจสีรุ้งอีกเหมือนกัน แล้วก็กอดกอด คิมมี่ก็หัวเราะมา ตาลายไหมคงไม่ลายหรอกเนาะ ขยับโทรศัพท์มันจะขยับนิดๆหน่อยๆ ห้าสี <laughs> สาม อุ้ย พี่ดูได้แค่สามสีเองมีห้าหรอ ชมพูเหลืองฟ้าเขียว อ๋อ ดำดำ มีดำด้วย สี่สี โอเคจ้า สี่สี ห้าสี <laughs> ดอกไม้ห้าสี หัวใจก็คงห้าสีเหมือนกันน่ะเนาะ <laughs> โอ้ย สีดำมันเป็นขีดเล็กๆเนาะ พี่ก็เลยไม่ทันได้สังเกตเห็น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก